โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาลองเล่นโรบินฟานเพอร์ซี่การ์ดทันเดอร์นะครับ ก็เป็นตัวแรกฟรีในกิจเนาะผมก็แลกมาแล้วครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นแค่ตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยสงสัยมากว่า โอ วี อาร์ เนี่ย ที่เกมมันแบบหลังๆเนี่ย โอ วี อาร์ เฟ้อมาก โอ วี อาร์ โคตรเยอะนะครับ ผมก็อยากรู้ว่ามันจะแตกต่างจากร่างก่อนๆยังไงนะ ผมก็เลยซื้อมาแล้วนี่ครับทั้งสองร่างเลยนะ ก็เป็นร่าง เอช โอ แอล ครับที่เป็นตำแหน่ง ซี เอฟ เนาะแล้วก็เป็นร่าง เอส ที ครับ เป็นการ์ด ที วาย เนาะก่อนที่การ์ด ที วาย ใหม่จะเข้าครับ แต่ว่าเราก็มาลองการ์ดที่กันก่อน ก็เป็นเม็ดส้มทั้ง สอง ตัวเลยแต่เรารับไปเลยครับ แล้วเราไปลองกันทั้ง สาม เวอร์ชันว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ คือแบบถ้ามันแทบไม่แตกต่างกันเลยเนี่ย อี เอ ด่าแน่นอน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยไปครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกบริการว่องไวไร้ refund ต้องร้าน Dubblep Shop สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้โรบินฟานเพอร์ซี่ครับ ทั้ง สาม เวอร์ชันก็มาอยู่ในทีมผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็อัพมาเป็น ยี่สิบเอ็ด ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ แต่ว่าเม็ดเนี่ยอาจจะแตกต่างนะครับ เพราะว่าตัวซื้อเนี่ยผมจะซื้อมาเป็นเม็ดส้มนะ ทั้ง สอง ตัวเลย ร่าง ที วาย กับร่าง เอช โอ แอล นะครับ ส่วนตัวใหม่ผมก็ตีมัดเคเป็นแค่เม็ดแดงเท่านั้นครับ แต่ว่าเรื่องความต่างเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันเยอะเนาะ เพราะว่าอัพเท่ากัน train เท่ากันยังไงค่าพลังก็ถือว่าเปรียบเทียบได้แหละ ก็มีแค่เม็ดส้มนะครับที่มันจะอัพแต้ม skill ได้มากกว่าเม็ดแดงเนาะ ก็อัพมากกว่าได้แค่หนึ่งเท่านั้น อาจจะไม่ได้แบบแตกต่างมาก แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยมันจะเด่นเรื่องของ เอ ไอ ใหม่กว่าด้วยนะครับ ก็ถือว่าสูสี เดี๋ยวเราก็จะมาลองกันเลย แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดู stat ของ อาร์ วี พี ครับ หรือว่าโรบินฟานเพอร์ซี่นะ ร่าง เอช โอ แอล ก่อนละกันครับ ก็ผมแต้ม skill เนี่ยอัพมาเป็นการยิงนะครับ เพราะมันเป็นการ ซี เอฟ อัพสายฟ้าไม่ได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสภาพร่างกายครับที่อัพมา แล้วก็มีอัพ sniper เข้ามาด้วยครับ ตัวนี้ก็โยกได้เป็น เอส ที กับปีกซ้ายนะ นี่ครับ ค่าพลังฝีเท้า หนึ่งร้อยสิบหก ครับ ยิง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ส่งบอล หนึ่งร้อยหก การเลี้ยงบอลเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ สภาพร่างกาย เก้าสิบสอง ครับ พลังงานเนี่ยก็ สี่ ดาวทุกตัวอยู่แล้วนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะ ส่วน ที วาย เนี่ยก็น่าจะเป็นการ์ดที่เก่าที่สุดแล้วของ อาร์ วี พี นะครับ ซึ่งความเร็วเยอะกว่า เพราะว่าตัวนี้อัพสายฟ้าได้ครับ หน้าการ์ดเป็นกองหน้านะครับ เอส ที แล้วก็มีอัพการยิงเพิ่มมาด้วย เพราะว่าเป็นเม็ดส้มนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออัพโต้กลับมา ก็ได้เรื่องของความเร็วที่แบบเยอะมากๆ ตัวนี้ครับจะได้ว่าฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด การยิง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ การส่งบอลครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับสภาพร่างกาย เก้าสิบสอง นะครับ พลังงานก็ สี่ ดาวเท่ากัน เหมือนกันเลยกับท่า skill เนาะ ส่วนตัวใหม่ครับ ล่าสุดเลยก็ตัวสายฟ้านะครับ ตัวนี้ผมก็อัพสายฟ้ามาเช่นเดียวกันกับตัว ที วาย นะครับ ตัวเป็นเม็ดแดงเนาะ ก็อัพได้แค่นี้ครับ นี่ครับคล่องแคล่ว สาม แล้วก็มีโต้กลับอีกหนึ่งนะครับ พลังงานเท่ากันเลยกับท่า skill ก็เท่ากันเนาะ ส่วนค่าพลังเนี่ยฝีเท้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ การยิง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ส่งบอล หนึ่งร้อยสิบ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับสภาพร่างกาย หนึ่งร้อยห้า ครับ ก็ค่าพลังดูดีกว่าอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเป็นตัวใหม่นะครับ โอเคสำหรับตาแรกนะครับ ผมจะลองตัวที่เรียกได้ว่าเก่าที่สุดก่อนแล้วกันนะ เป็น อาร์ วี พี ตัว ที วาย นะครับ ไปเลยครับ ยืนคู่กับเฟอร์นันโด ตอเรสนะสำหรับตาแรกก็แผนประมาณนี้เลย สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ครับ ไปลุยกันครับสำหรับตาแรกไป มาครับ ตาแรกของเราสำหรับ อาร์ วี พี ร่าง ที วาย ครับผมเปโล เปโลยืนรอบอลอยู่นะครับอาจจะช้านิดนึงมาแล้วครับเข้ากลางไปที่ อาร์ วี พี ครับยังได้อยู่ไปที่ตอเลสตอเลสสับมาก่อนครับตอเลสเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วแล้วก็แทงไปให้จีโนล่าครับจีโนล่าหลุดมาแล้วก็ยิงก่อนละกันครับถือว่าเอาขึ้นนำไปก่อนนะ อาร์ วี พี เนี่ยยังไม่มีส่วนร่วมนะครับ จีโนล่าครับอุ๊ย อาร์ วี พี หาช่องแล้ว มาแล้วไง อาร์ วี พี อาร์ วี พี ต่อมา อาร์ วี พี ขาขวาได้ไหมขวาโอ้โหขวาติดยังได้อยู่จีโนล่า จีโนล่าแทงไปโอ้โหไม่มีอะไรแล้วครับอุ๊ยสวยดิ อาร์ วี พี ได้บอล ส่งมาครับ อาร์ วี พี โอ้โหมันแบบเห็นปะมันเอออะไรไม่รู้ครับเหมือนแบบนักเตะมันไม่ค่อยวิ่งเข้าไปหาบอลนะ ตอเลส เข้ากลางมา โรบินฟาเบอร์ซี่ โรบินฟาเบอร์ซี่หลบมาสวยจัดโรบินฟาเบอร์ซี่ใส่ก้อยโอเค อย่างเอา เอาอยู่นะคือแบบพูดตามตรงเลยนะตัวมันเลี้ยงยากอยู่ครับมันทื่อครับ นี่ขนาดอัพสายฟ้าแล้วนะมันยังแบบวิ่งไม่ไปอ่ะ แต่ว่าเบียดชนเนี่ยพอทำได้อยู่นะเนี่ยแล้วก็ไซก้อยเข้าไปครับสำหรับลูกแรกของเรา อาร์ วี พี ที วาย สวยดีรามไปแล้ว อาร์ วี พี ไปเลยโรบินฟานเพอร์ซี่ ฟานเพอร์ซี่ยักมาฟานเพอร์ซี่ให้ไปก่อนที่เฟอร์นันโดเฟอร์นันโดโอ้โหช้าครับได้อยู่สไลเดอร์ โอ้โหอะไรวะเนี่ย มันเต็มเลยอะ ฟานเพอร์ซี่ปั่นซ้ายนี่ไงโอ้โห โถ่เอ้ยเจอฟานเดอร์ซาไง เอายังได้อยู่มันแจกโชคว่ะแจกโชคแบบนี้ยิงไปโอ้โหชนเสา ยังได้อยู่ไหมโอ้โหไม่ได้แล้วครับโถ่เอ้ยตามพาบอลขึ้นมาครับ พาบอลขึ้นมาก่อนครับ รอเพื่อนเติมอยู่เพื่อนเติมหน่อย อาร์ วี พี กูอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับเปิดไปก่อนแล้วกันให้เฟอร์โนตอเรสพักบอลหนึ่งทีแล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้โหยังติดอยู่นะ นี่ครับ อาร์ วี พี มันอยู่ข้างหลังแล้วครับแสดงว่าหมดแรงไปเรียบร้อยแล้วนะ เล่นประมาณแบบหกสิบนาทีครับมันได้ครึ่งเดียวไงพลังงานสี่ดาวนะครับแต่ว่าก็สามารถยิงได้สำหรับตาแรกนะครับบอกตามตรงเลยว่าทื่อนะแต่เดี๋ยวเราไปลองตัวต่อไปครับก็เป็น อาร์ วี พี ร่าง เอช โอ แอล ครับโอเคครับสำหรับตาต่อไปนะครับผมก็จะเปลี่ยนจาก ที วาย นะเป็น เอช โอ แอล นะครับแล้วเราก็จะไปลองกันในตาต่อไปเลยก็เป็นตาที่สองแล้วไปครับผมสำหรับโรบินฟาเพอร์ซี่ร่าง เอช โอ แอล ครับมาครับตาที่สองนะก็เป็นปี เอช โอ แอล นะครับการ์ด ซี เอฟ เนาะก็โยกมาเป็น เอส ที ครับตอเลส ตอกส้นมาให้ไปก่อนครับชายเดอร์ ชายเดอร์คืนมา สวยดีฟานเพอร์ซี่ไปแล้วไง รับไปแล้วไงตอกบอลมาหนึ่งที ล็อกเข้ากลางฟานเพอร์ซี่แล้วก็ยิงยักมาฟานเพอร์ซี่ยิงเข้าไปโอ้โหมงซ้ำได้ไหมไม่ได้โอ้โหมุมมันแคบไปครับเมื่อกี้นี้จีโนล่าแทงบอลไปครับฟานเพอร์ซี่ ส่งคืนมา อยู่ที่เปโรครับเปโรให้ไปครับฟานเพอร์ซี่ครับให้ไปที่จีโนล่าครับ จีโนล่ายิงยักมาหนึ่งทีครับจีโนล่าแล้วก็แทงบอลไปครับฟานเพอร์ซี่ฟานเพอร์ซี่ได้ปั่นซ้ายนี่ไง มาดี มาว่ะ ปั่นซ้ายอย่างคมเลยครับโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับ คือรู้สึกเนี่ยที่แตกต่างนะครับ รู้สึกว่าตัวมันความทื่อเนี่ยหายไปนะ ความทื่อมันน้อยลงครับจากตัว ที วาย เนาะ ก็เรียกได้ว่า balance ได้ดีอยู่นะสำหรับ อี เอ นะครับ นักเตะมันควรจะเป็นแบบนี้แหละ คือแบบตัวที่ โอ วี อาร์ สูงขึ้นมันก็ควรจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ จิโนล่าครับยังเก็บบอลได้ครับให้ อาร์ วี พี อาร์ วี พี ยึกยักมาหนึ่งทีครับ อาร์ วี พี ตอกบอลมาครับ อาร์ วี พี ลงมาได้ไหม อาร์ วี พี โอ้โห ได้ไหมครับ แทงมา อาร์ วี พี กดขวา โอ้โห เกือบ เกือบแล้ว ยังได้อยู่ อาร์ วี พี กดซ้าย โอ้โห จะปั้นอย่างเดียวเลยทีนี้ เอา อาร์ วี พี เอาไหมกดซ้ายไป โอ้โห ยังติดอยู่โถ่เอ้ย อันนี้คือปั้นเต็มที่แล้วนะ มันมาแล้วว่ะ ใจเย็นนะคอสกิเดีย ใจเย็นนะครับ เราวิ่งคุมเชิงก่อน อุ้ย มาไง โอ้โห มาครับ ช็อตสุดท้ายแล้วนะ ของคลิปนี้ครับ ว่าเวลาจะหมดแล้ว ฟานเพอร์ซี่ ปาดซ้ายคมๆ แม่งเอ้ย ติด โถ่เอ้ย จบเลยปะเนี่ย กาก้า ยังได้บอลอยู่ กาก้า โอเค จบไปนะครับ ยังได้ยิงนะสำหรับฟานเพอร์ซี่ครับ ตัวนี้ก็คล่องขึ้นมานิดนึง โอเคสำหรับตาสุดท้ายครับ ก็ร่างใหม่ล่าสุด ร่างสายฟ้าครับ ตัวนี้ต้องโหดแน่นอน เดี๋ยวเราไปลองกันเลย ไปครับผม มาครับ ตาสุดท้ายนะ ก็เป็นร่างสายฟ้านะครับ อุ๊ย แป๊บหนึ่งนะ ผมมาแล้วผมส่งบอลพลาดเลยว่ะ ไชเดอร์ครับ ไชเดอร์ แทงไปครับ ฟานเพอร์ซี่ นี่ไง ฟานเพอร์ซี่ เจอฟานเพอร์ซี่ร่างนี้เข้าไป กดขวา นี่ไง โห ร่างนี้ ร่างนี้มันตอกบอลแบบพุ่งอยู่นะ ทำไปเล่นไปครับ แตกต่างจากร่างอื่นเลยอ่ะ คือร่างอื่นเนี่ย เวลาตอกบอลครับ บอลไป แต่ตัวมันไม่ไปครับ แต่ร่างนี้ถือว่าสุดยอดครับ นี่ครับ ลอดดากมาด้วยปะหน้า กดขวาก็พอมีความคมอยู่ครับสำหรับเท้าขวาเนาะ ไปครับ กูเด้ มาแล้วไง กูเด้พาบอลขึ้นมาก่อน เข้ากลางไหมครับ ที่จิโนล่าครับ ยึกยักมาหนึ่งที ส่งให้ตอเรส ตอเรสให้ฟานเพอร์ซี่ครับ ฟานเพอร์ซี่ กดซ้าย นี่ไง โอ้โห สบายสบาย ตัวนี้เล่นโคตรง่าย โคตรเก่ง ใครยังไม่แลกครับ ผมคิดว่าตอนนี้เลย ไปรีบแลกซะ ของจริงว่ะ ส่งมาครับ ตอเรส แล้วก็ให้ที่ฟานเพอร์ซี่ต่อนะครับ กล้องหลังมันเข้าช้านะครับ นี่ครับ ก็เลยได้พื้นที่โล่งๆแบบนี้ จะเหลืออะไร อะไรครับเว้ย อีซัก อีซัก ใจเย็นนะน้อง อีซัก อีซัก โอ้โห อีซักก็คมเหมือนกัน ทุ่มครับ เจโร่ เจล่า เอาบอลขึ้นมาเองก่อน เจล่า ยิงยักมา ยิงยักมาหนึ่งที สวยจัด แล้วก็แทงไป ไชเดอร์ครับ แทงต่อฟานเพอร์ซี่ กดขวา นี่ไง อะโจ แฮตทริกไปแล้ว อะไร ตัวมันแบบหาช่องดีมากเลยนะเนี่ย ทำไปเล่นไปนะครับ เฮ้ย ใจเย็นอีซัก สวยดิ ตัวรี่ เจโร่ครับ แทงไป โอ้ฟานเพอร์ซี่ร่างนี้หาช่องโคตรดี หาช่องดีจัด สับมาแล้ว สับมาหนึ่งทีแล้วก็ปาดเข้าใน ปาดเข้าใน โอ้โห ยังได้อยู่ พอบอลเหนียว แทงมาก่อนครับ ฟิลิปราม ให้ไปครับ ไม่ล้ำหน้าด้วย แล้วก็แทงกลับมาครับ ปั่นไป ฟานเพอร์ซี่ นี่ไง โอ้โห โถ่ไอ้ตัวมันแบบบั๊กเกิน บั๊กมากๆอ่ะ มันยิงเป็นเข้าเลยเว้ย แบบคม คมกริบเลยอ่ะ ของจริงว่ะ นี่ครับเปโลแทงมาครับแบบไม่จับนะแล้วก็ปั่นเข้าไปโอ้โหบอลสายด้วย ส่งมาครับเจล่า เปโลฟานเพอร์ซี่ครับ ฟานเพอร์ซี่ ยิงยักมา ฟานเพอร์ซี่หลอกมาหนึ่งที ฟานเพอร์ซี่หลอกมาหนึ่งทีฟานเพอร์ซี่ยิงขวาโอ้โห หยุดไม่อยู่เอาไม่อยู่แล้วตัวนี้ใครจะหยุดครับโอ้โหคือแบบไม่รู้จะชมคำไหนแล้วนะยิงเยอะขนาดนี้พูดตามตรง อุ้ยใจเย็นนะซีดานซีดาน turn มาแล้วว่ะยังได้อยู่ไป ขออีกสักลูกไป มาครับฟานเพอร์ซี่ ฟานเพอร์ซี่ยิงยักมาเพิ่มความเร็วครับฟานเพอร์ซี่ส่งให้เพื่อนไปก่อนครับตอเลส ตอเลสดึงรอตูนารี่ เปิดไปฟานเพอร์ซี่มงนี่ไงโอ้โห ยิงทุกรูปแบบเอาหมดซ้ายขวามงก็ได้โอ้โห คือแบบ ใจพูดยังไงอะไม่รู้จะพูดอะไรครับก็ดูเอาละกันสำหรับความเกรียนความโกง ตัวรี่เปิดมาครับมงสะบัดไปโอ้โห ตรงตะข่าย เฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละใจเย็นน้องใจเย็นนะน้องโอเคเอ้ยเอ้ยซาลิบาซาลิบาพลาดโอเคยังได้อยู่ ส่งไปโอเค เปิดบอลไหมครับ ซาลิบา ส่งมาโอเคหมดเวลาครับก็ชนะไปครับหกประตูต่อหนึ่งฟานเพอร์ซี่เหมาคนเดียวเลยครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนครับสำหรับสามร่างของโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับไป โอเคหลังจากที่ผมไปเล่นมาแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ balance นักเตะได้ดีอยู่นะครับที่แรกเนี่ยผมก็คิดว่าแบบมันอาจจะคล้ายๆกันละมั้งก็คงแบบได้มาด่า อี เอ ออกคลิปแน่นอนแต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้ด่าเนาะเพราะว่ามัน balance ได้ดีครับอันนี้ก็ต้องชมนะครับซึ่งร่าง ที วาย ครับบอกตามตรงเลยว่าทื่อครับเล่นยากมากๆเวลาจะพลิกตัวเนี่ยดูเทอะทะดูช้าไปหมดครับ เอ ไอ เอ๋อด้วยเวลายืนรับบอลเนี่ยมันแบบไม่ชอบวิ่งเข้าไปหาบอลอ่ะมันไม่ชอบวิ่งเข้าไปรับบอลครับมันจะยืนเฉยๆนิ่งๆเออเออเวลาหาช่องอ่ะก็เออสู้แบบร่าง เอช โอ แอล กับร่างสายฟ้าไม่ได้เลยครับสำหรับตัวนี้เนาะเวลาแบบเล่นท่าเนี่ยก็เหมือนแบบเล่นท่านะบอลไปข้างหน้าแล้วครับแต่ตัวยังไม่ไปสำหรับร่าง ที วาย เนาะก็เป็นตัวที่แย่ที่สุดแล้วนะสำหรับร่างนี้นะครับส่วน เอช โอ แอล ครับร่างนี้ก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ดีขึ้นเยอะมากนะครับซึ่งเรื่องฝีเท้าเนาะที่แตกต่างจากร่าง ที วาย นะครับถ้าใครแบบกำลังมองหาอยู่ว่าแบบเจ้า ที วาย หรือว่าร่างนี้ดีเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ร่างนี้นะครับถึงจะอัพสายฟ้าไม่ได้เนี่ยแต่พอไปเล่นในเกมอะความเร็วไม่ได้มีผลเลยครับสำหรับตัวนู้นเนาะพอๆกันเลยอะเรื่องแบบวิ่งความเร็วเนาะเพราะว่าตัวนี้มันอยู่ในแดนหน้าอยู่แล้วมันไม่ค่อยลงต่ำครับนอกจากว่ามันพลังงานหมดนะถ้าพลังงานหมดเนี่ยมันจะลงต่ำนะครับเรื่องความพลิ้วของตัวนี้ครับก็ดีขึ้นเยอะจากตัว ที วาย เนาะตัว ที วาย นี่ทื่อจัดเลยตัวนี้ก็พัฒนาขึ้นมานะครับถึงความว่องไวจะไม่ได้บวกนะครับแต่ว่าดีขึ้นเยอะมากๆคือคุณจะรู้สึกเลยว่ามันเล่นง่ายขึ้นเยอะแล้วก็เรื่องการยิงครับผมคิดว่ายิงง่ายกว่าเพราะมันหาตำแหน่งดีกว่าหาช่องดีกว่ามันไม่เอ๋อแบบร่าง ที วาย นะครับเรื่องการรับบอลการส่งบอลก็ดีเนาะสำหรับตัวนี้ครับผมคิดว่าโอเคอยู่ถ้าใครแบบตัดสินใจอ่ะ ที วาย กับร่าง เอช โอ แอล อ่ะร่างนี้ดีกว่าเยอะเลยครับถึงจะอัพสายฟ้าไม่ได้ผมพูดตามตรงเลย ส่วนร่างที่เก่งที่สุดนะปัจจุบันครับก็แลกฟรีเนาะแนะนำให้ไปแลกกันเพราะมันบั๊กจริงครับก็เห็นแล้วในคลิปครับยิงเป็นเข้ามันยิงคมจริงนะผมให้โรบินฟานเพอร์ซี่ตัวเนี้ยพูดตามตรงเลยว่า เผลอๆเนี่ยผมคิดว่ามันยิงคมกว่าตอเลสอีกนะครับโรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยมันหันหลังยิงยังเข้าเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เรื่องเท้าครับเท้าขวาสี่แต่ว่ายิงไว้ใจได้เลยครับมันอาจจะไม่ได้ยิงหนักเหมือนเท้าซ้ายครับเพราะเท้าซ้ายมันยิงหนักมากมันยิงทีบอลพุ่งมากเลยนะแต่ว่าเท้าขวาเนี่ยจะยิงเบาๆแต่ถ้าเราเล็งทิศทางดีเนี่ยยังไงก็เข้าครับตัวนี้ซึ่งพลังงานเหมือนกันเลยเนาะ มันก็อยู่ในแดนหน้าอยู่แล้วครับมันก็ไม่ได้ลงต่ำครับตาม work rate แต่แค่เวลามันแรงหมดครับมันก็จะลงมาต่ำนะครับก็ต้องเปลี่ยนตัวเล่นได้ประมาณแบบหกสิบนาทีสำหรับตัวนี้นะครับเรื่องความพลิ้วครับก็ไม่ได้เออคือเป็นตัวที่คล่องแคล่วกว่าสองตัวที่ผ่านมาไปกับบอลดีเล่นท่าก็ดีตัวนี้เวลาสับเวลาตอกบอลเนี่ยยังพอมีความเร็วอยู่ครับคือแบบบอลไปข้างหน้าตัวนี้มันวิ่งตามบอลทันนะครับไม่เหมือนไอ้สองตัวก่อนเนาะที่แบบว่าพอเล่นท่าแล้วเนี่ยมันเหมือนมันตามบอลยังไม่ค่อยทันไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอออะไรเรื่องการมงทำได้ดีเช่นกันตัวนี้กระโดดดีด้วยกระโดดสูงด้วยนะครับในเกมแล้วก็เรื่องการส่งบอลเนาะก็ทำได้ดีกว่าสองตัวที่ผ่านมาโดยรวมแล้วก็คือมัน balance ได้ดีอะสำหรับเกมนะครับอันนี้เราก็ต้องยกเครดิตให้เกมด้วยนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยมันไล่ โอ วี อาร์ มาดีเนาะก็เรียงลำดับเลยครับ ที วาย กากสุดเนาะ เอช โอ แอล ก็กลางๆครับส่วนสายฟ้าก็โคตรพ่อคุณแม่เก่งแนะนำให้แบบรีบไปแลกกันก่อนที่กิจมันจะหมดนะครับถึงการ์ดเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะได้อัพหรือเปล่าเพราะว่าแมนยูฟอร์มช่วงนี้ก็เวียงๆบางวันก็ดีบางวันก็แย่ครับสำหรับฟอร์มแมนยูตอนนี้เนาะผมดูแล้วก็ปวดใจคือถ้าแบบว่าเจอทีมใหญ่ๆมันเสือกชนะแต่พอไปเจอทีมกากมันแพ้ครับฟอร์มแมนยูงงเหมือนกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องการตัดสินใจในการซื้อโรบินฟานเพอร์ซี่ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าแลกตัวใหม่นี่แหละคุ้มสุดแล้วเนาะแต่ถ้าใครไม่มีแต้มแรกเนี่ยก็ เอช โอ แอล ครับเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ที วาย เยอะเลยนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ